ไปทำอะไรผิดมาไปทำอะไรมาทำท่ากลบเกลื่อนนะ หลงไหลไปในกามคุณเห็นไหม ไปนั่งดื่มเหล้า ไปท่องเที่ยวไปตรงนั้นตรงนี้เพื่อจะให้มันลืม กับสิ่งที่ตัวเองเคยทำมา นั่นแหละทำเป็นกลบเกลื่อนความคิดของตัวเอง แป๊บเดียว สักพักพอมันส่างขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็กลับไปที่ความคิดเดิมนั่นแหละนั่นบอกว่ากรรมมันจะแม่น มันไม่วิธีแก้ของมัน นี่ เหมือนกันนานแสนนานขนาดไหนก็เหมือนกันเป็นเช่นนั้นนะ ทั้งนั้นทุกอย่างมันไม่ได้จบที่ตำรามันจบที่ปัญญา นะ การแก้ปัญหาทุกอย่างมันจบที่ปัญญาไม่ใช่ที่ตำรา หรือไม่ใช่ที่ครูอาจารย์องค์ไหนไม่ใช่ ตำราครูอาจารย์ทั้งหลายจบปัญหาเราไม่ได้ ปัญญาเราเท่านั้นที่จบได้ ทั้งนั้นไอ้สิ่งพวกนั้นน่ะมันเป็นสิ่งภายนอกที่เราต้องน้อมนำมาสอนตัวเองนั่นน่ะตัวเนี้ยตัวสำคัญ งั้นถ้ามองดูเหมือนพระทั้งหลาย บวชนานแสนนานนั่งหลับตายังไงเสียปั๊บเนี่ยโอ้โหทั้งๆที่หยุดมาตั้งนานแล้ว ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับมันแล้ว เรื่องชีวิตที่ตัวเองเคยอยู่ทางโลกทั้งหลาย ทำเป็นกลบเกลื่อนมันนะ เนี่ยดูเดินจงกรมนั่งภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆอยู่กับมันนะกลบมันไปเรื่อยๆ เนี่ยวันไหนท้อขึ้นมาเสียปั๊บเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมมันโผล่อีกแล้ว นั่นเพราะอะไร นั่นแหละก็เพราะว่ามันแค่ระงับเฉยๆมันดับมันไม่ได้จริงๆ